Could you please?
หนูขอเป็นคนตีก่อนได้ไหมคะ แน่นอนจะล้านละ โอ้โห ขอหนักจังเลย ต้องได้100แน่ อะไรกัน โอ้โห ชีโตส ทุกคนเห็นหรือเปล่า ได้รางวัลด้วยงั้นเหรอ
Okay.
ตาฉันต่อไป ตอนนี้ฉันแสดงพลังสูงสุดให้ดู
Amen.
ไม่เลว
Awesome.
แล้วฉันจะได้อะไร ไม่มีใครทำได้มากกว่าฉันหรอก มีชีโตสเยอะมากๆ เจ๋งไปเลย หลีกทางหน่อยตอนนี้ตาย่าตีแล้ว คอยดูนะ เอาล่ะ นี่มันเบามากเหมือนนุ่น ควงหลายๆรอบแล้วก็บุ้ม นั่นไง ทะลุ100เลย แล้วชีโตสของย่าอยู่ที่ไหน โอ้ไม่นะ ระวังด้วย โอ้ว้าว สาวๆย่าไม่เคยเห็นชีโตสเยอะขนาดนี้มาก่อน ถ้าอย่างนั้นขอประกาศ challenge อาหาร100ชั้น แล้วมันคืออะไรเนี่ย พริกแดงงั้นเหรอ ไม่มีอะไรง่ายกว่านี้แล้ว
Okay.
แต่สำหรับหนูมันไม่ง่ายเลย
Oh no!
คุณย่าเราจะกินได้ไงพริกเป็นภูเขาแบบนี้หนูยังเด็กอยู่เลย เดี๋ยวย่าจะแสดงให้ดูนะพริกไม่ได้น่ากลัวสักนิด มันอร่อยมากต่างหาก กินอีกได้อยู่นะ หลานเห็นไหมล่ะ ย่าทำได้ เป็นไงง่ายมาก
Cool.
โอ้ถึงจะร้อนนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นอะไร เวนส์เดย์ลุยต่อ ฉันมีพริกแดงแค่10 เม็ดเอง แม้แต่ปีศาจก็กินไม่ได้แบบนี้ แต่ว่าฉันดูเหมือนปีศาจไหมล่ะ เขาเป็นลุงฝั่งพ่อของฉันเอง แต่ตอนนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้น เอาล่ะมากินของว่างกันดีกว่า เอาล่ะได้เวลาแล้ว โอ้ รสชาติไม่เหมือนลูกกวาด แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเหมือนกัน เธอกินได้ยังไงกันนะ เหลือแค่ไม่กี่อันแล้ว ใช่ มันรู้สึกร้อน ข้างในฉันกำลังไหม้ เด็กน้อย เธอหน้าแดงไปหมดแล้ว โอ้ย มือร้อนจังเลย เดี๋ยวย่าจะช่วยเธอเดี๋ยวนี้ โอ้ ขอบคุณค่ะคุณย่า แต่เคลลี่จะรับมือได้ยังไง หนูทำได้ บางทีหนูมีพลังวิเศษที่สามารถอดทนกับความเผ็ดก็ได้นะ งั้นไม่ หนูทำไม่ได้จริงๆอะนี่มันมากเกินไป แล้วเข้าหลานทำได้ แต่ว่ามันมีเยอะมาก จะไม่รู้จะกินหมดเมื่อไหร่อะ หนูรู้สึกเหมือนมีลาวาอยู่ในท้องเลย โอ้ไม่นะ นี่แหละคือสิ่งที่หนูมีช่วยด้วย โอ้เคลลี่หลานจะไปไหน ตอนนี้หนูจะบินออกไปอวกาศแล้ว ช่วยด้วยแต่ว่าไม่ดีกว่า ที่นี่มันดูเจ๋งมาก หนูอยากขึ้นไปสูงกว่านี้ ตอนนี้แหละเราจะได้รู้ว่าเธออยู่ไหน โอ้ว้าว ดูนี่สิ หลานของย่าเป็นนักบินอวกาศ นี่มันบ้าอะไรกันข้าวโพดงั้นเหรอจะกินยังไงเนี่ย มี10 เม็ด ย่าไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงกับมันนะ เม็ดป๊อปคอร์นเต็มชามเลย แต่เป็นป๊อปคอร์นจริงๆดีกว่าเวนสเดย์แล้วไม่มีปัญหาฉันจะกินเม็ดข้าวโพดแค่เม็ดเดียวเอง ไม่มันแข็งเกินไป ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างไอเดียฉันมีที่เผามาด้วย มันต้องทำได้แน่ๆพระเจ้า เราจะถูกเผากันแล้ว คุณย่าอย่าทิ้งหนูไว้กับเธอ ทำไมทุกคนต้องโวยวายกันด้วย ฉันแค่ทำป๊อปคอร์นกินเอง อย่าเข้ามาใกล้ย่า โอ้ไม่มีอะไรไหม้อีกแล้วใช่ไหม เอาล่ะ คุณย่าตอนนี้ฉันเปลี่ยนไปหมดแล้ว ส่วนป๊อปคอร์นของฉันยิ่งกว่า ตอนนี้ไม่อร่อยอีกแล้วล่ะ คุณย่ากินต่อดีกว่า ได้เลย โอ้ย่ามีไอเดียแล้วล่ะ ย่าสามารถทำเม็ดข้าวโพดทั้ง10 เม็ดเป็นป๊อปคอร์นได้อย่างปลอดภัยกว่าเวนส์เดย์ และย่าก็มีเตารีดอยู่แล้วด้วย ทีนี้ก็ใส่ลงไปในรูที่มีไอน้ำออกมา แล้วเปิดไฟแล้วก็ได้ป๊อปคอร์นสุกแล้ว นี่มันอร่อยมาก แต่ย่าอยากกินมากกว่านี้ ช่างเถอะเคลลี่ตอนนี้ตาหลาน เร็วเข้า เอาล่ะ นึกออกแล้ว เธอจะไปไหนกัน แล้วหนูจะรู้ได้ยังไง หนูอยู่นี่แล้วหนูไปเอาเครื่องทำป๊อปคอร์นมา แล้วมันหนักมาก ตอนนี้เราต้องเทเม็ดธัญพืชลงไป แล้วก็รอให้สุกเท่านั้น ถือว่ามันดูดีแล้วก็น่ากินสุดๆ อร่อยมากๆ หนูอยากทำให้หมดในครั้งเดียวเลย ไม่ต้องกลัวค่ะทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม โอ้ อุปกรณ์ของหนู อย่าเพิ่งพังนะ แม่จ๋าไม่นะ ป๊อปคอร์นของหนู ไหนบอกว่าอยู่ภายใต้การควบคุมไง แล้วตอนนี้ล่ะ ง่ายมาก อะไรกันจะปัจจุบันเดียวเอง และฉันได้ตั้ง10 อันแน่ ส่วนย่าได้100 อันเลยนะสาวๆย่าจะกินมันตั้งเยอะแบบนี้คนเดียวได้ยังไง โอ้เคลลี่เธอได้อันเดียวเองงั้นเหรอ งั้นก็เริ่ม ได้อยู่แล้วค่ะแต่ว่าหนูได้อันเดียวแต่มันอร่อยที่สุดแค่ต้องปอกเปลือกก่อนทำไมเปิดไม่ได้อะหลุดสิ ทำไมมันดื้อด้านขนาดนี้เนี่ย โอ้ ไม้หลุดออกมาเลยอะแต่ไม่เป็นไรจุ๊บจุ๊บก็ไม่ได้อร่อยน้อยลง อร่อยจัง แต่น้อยมาก เวนสเดย์ตอนนี้ถึงตาเธอแล้วแน่นอนฉันมีตั้ง10 อันแน่ แต่ก่อนอื่นต้องคิดก่อนว่าจะกินของอร่อยแบบนี้ให้เร็วๆได้ยังไง ใช่แล้ว ต้องเอากระดาษห่อออกก่อน จากนั้นก็ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างด้วยค้อนของฉัน ตีเลย เป็นเกล็ดน้ำตาลเล็กๆจะกินง่ายกว่า โอ้ โอ้ เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็มาลองกัน เอาล่ะได้เวลาแล้ว ดูน่ากินสุดๆเลย โอ้ใช่ มันอร่อยมากๆ การทดลองได้ผล
Nice.
ตอนนี้ก็เอาเกล็ดน้ำตาลที่เหลือทั้งหมดเข้าปากได้ นี่มันสยองและอร่อยสุดๆ คุณย่าไปต่อได้ค่ะ
Okay.
เยี่ยมมาก ย่ารอไม่ไหวแล้ว แต่ย่าจะกินแบบเร็วๆได้ยังไงนะ อะไรเหรอเคลลี่ เดี๋ยวหนูช่วยเอาที่ห่อออกค่ะ ตอนนี้ต้องเป่ามัน โอ้ ขอโทษค่ะคุณย่า หนูเล็งไปที่ภูเขาจุ๊บจุ๊บนะไม่ใช่ย่า
Oh no!
โอ้ หลานคนนี้ ต้องแบบนี้สิ ระวังกว่านี้ได้ไหม โต๊ะฉันเต็มไปด้วยขนม ดูสิสกปรกมาก ขอบคุณนะจ๊ะหลานย่า โอ้ ดูสิน่ากินมาก นี่มันอร่อยเกินบรรยาย คุณย่าแบ่งให้หนูได้ไหมคะ
Please. No.
ไม่เหรอ อมก็ได้ ย่าแบ่งไม่ได้จริงๆ เพราะย่าไม่เคยกินอมยิ้มมากมายขนาดนี้มาก่อนในชีวิต โอ้ แล้วทำยังไงที่มันติดอยู่ ช่วยย่าด้วยเอาออกไม่ได้ เคลลี่ช่วยย่าที
Okay.
งั้นก็มาลองกัน หนูจะดึงแล้วย่าปากกว้างๆนะคะ เร็วเข้า มันไม่ได้ผลนะเวนสเดย์เธอช่วยจับหัวคุณย่าหน่อยนะ เดี๋ยวฉันจะดึง เร็วเข้าอีกนิดเดียว ได้แล้ว โอ้ไม่นะ ฟันปลอมของย่าทำเป็นว่าไม่เห็นแล้วกัน ใส่กลับเข้าที่ค่อยยังชั่ว ตอนนี้ก็กินจุ๊บปะจุ๊บต่อได้ เธอเอาล่ะ มาเปิดพร้อมกันนะ และแทนแทนงั้นไปฉันคนแรกจำจริงมะเขือเปอแปะงั้นก็เป็นที่แก มันคือจุ๊บปะจุ๊บฉันชอบมาก โอ้ เกือบลืมเอาห่อออกแน่ฮะ อีกทางนะทำให้มันอร่อยยิ่งขึ้นก็คือ จุ่มลงในเยลลี่แสนอร่อย แบบนี้ และจากนั้นก็จุ่มในผงคาราเมล ใช่แล้ว ตอนนี้ก็พร้อมน่ากิน มาลองกัน ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย10 เต็ม 10มันอร่อยจนหยุดไม่ได้แล้ว ให้ตายเธอทำไมโจลี่ช่างโชคดีขนาดเนี้ย เธอรออะไรอยู่ล่ะรีบกินเร็วเข้า ก็ได้มาเปิดดูกันว่ามันเจ๋งเหมือนกันนะ มันคืออะไรอยู่ใต้ฝาชักโครกเนี่ยน่าขยะแขยง แต่ว่าก่อนนะกลิ่นหอมจังเลย มันเหมือนกับช็อกโกแลต โอ้ใช่จริงๆด้วย ไม่อยากจะเชื่อเลยแต่ตลกจัง หยุดไม่ได้แล้ว แต่อันนี้น่าขยะแขยงอ่ะฉันจะอ้วก ฉันต้องไปแล้ว จูลี่จะเป็นอะไรมันอร่อยจะตาย โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลย มันคือหมากฝรั่งฮับบ้าบ้าบ้ารสโค้กเป็นของโปรดฉัน ต้องอย่างนี้สิโชคดี งั้นก็มาดูของฉันกันอยู่ไหนอะโอ้ ช่วยฉันด้วยฉันถูกโจมตีโดยสัตว์ประหลาด โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะมันไม่ใช่สัตว์ประหลาดแต่มันคือหมากฝรั่งฮับบ้าบ้าบ้าต้องอย่างนี้สิฉันโชคดี แม่จ๋ามันใหญ่มาก และก็อร่อยมากๆด้วย ยำ ใช่แต่ฉันมีแค่อันเล็กๆแต่มั่นใจว่าอร่อยกว่าของจูลี่แน่ๆงั้นก็ฉีกออกมาชิ้นเล็กๆออกมา เจ๋งอะ งั้นก็มาลองกันเลย ฉันจะกินให้หมดเดี๋ยวนี้ รสชาติโค้กหาที่เปรียบไม่ได้ เอาล่ะพอเคี้ยวเสร็จแล้วเราก็มาเป่าลูกโป่งเจ๋งๆกัน รสชาติดีจังเลย เฮ้ยน้ำมันคืออะไรอะ ทำอะไรอยู่เนี่ยบริตนี่อย่ารบกวนฉันนะ โทษทีนะ ใช่แล้วเป็นลูกโป่งที่แปลกจังเลยแต่เดี๋ยวก่อนนะฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ ดีดตรงนี้แล้วก็บีบตรงนี้นิดหน่อย หมุนตรงนี้นิดนึงใช่แล้ว นี่คือหมาน้อยสุดเจ๋ง อยากไปเดินเล่นด้วยกันไหมหมาน้อย สวัสดีจูลี่สวัสดีสวัสดีแป๊บเดียวนะฉันพร้อมจะเป่าลูกโป่งเหมือนกัน และไปเลย มันใหญ่มาก หรือว่าจะใหญ่เกินไปแล้ว เห็นด้วยงั้นเราต้องเอ้ย เกิดอะไรขึ้นกับลูกโป่งของฉันเนี่ยตอนนี้เลอะไปหมดเลย แย่ที่สุด นะ งั้นเรามานับกันนะดูเหมือนว่าจะเป็นเธอ เปิดเลย ได้ มาดูกันโอ้โหมันคือบะหมี่สีชมพูเป็นครั้งแรกที่เห็นแบบนี้เลยเนี่ย มันต้องอร่อยมากแน่แน่ งั้นก็มาหาคำตอบกันเลยเอาตะเกียบมา แบบนี้แหละน่าจะใช้อย่างนี้ แล้วก็คีบขึ้นมา มันดูสวยงามมาก โอ้ใช่ฉันรู้สึกได้ว่าบะหมี่สีชมพูมันสุดยอดจริงๆ แต่ว่าฉันอยากกินมากกว่านี้ เจ๋งมาก ตอนนี้ถึงตาเธอแล้วเพื่อน
Okay.
ได้เลย โอ้โหบะหมี่สีดำสวยจัง ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันนะเนี่ย แน่ใจมาอร่อยกว่าสีชมพูแน่แน่ งั้นก็ม้วนขึ้นมาแล้วก็มาลองกัน เออใช่แล้ว อร่อยจังเลย โอ้ฉันรู้สึกแปลกๆอะ อยู่ๆฉันก็รู้สึกร้อนขึ้นมา นี่มันคือบะหมี่รสเผ็ดนรก โอ้ไม่นะ เอ้ยเกิดอะไรขึ้นนะ เราต้องช่วยบรินี่แล้วใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนนะ นักดับเพลิงที่เก่งที่สุดในเมืองกำลังมาช่วยเธอแล้วอย่าเพิ่งตกใจไป ฉันมาแล้วเดี๋ยวเราจะดับไฟสวมหมวกกันน็อกให้เรียบร้อย เอาล่ะไปกันเลยออกไป แบบนี้เป็นไงบ้าง ควบคุมไฟได้แล้ว ไม่ต้องขอบคุณนะมันก็แค่งานของฉัน เอาล่ะไปกันเลยเราได้อะไรบ้าง หางปลาเหรอไม่สิมันดูเหมือนหางนางเงือกมากกว่า เจ๋งอะส่วนฉันได้โดนัทที่มีสีชมพูฉันชอบมัน ทำอะไรฉันเริ่มก่อนนะ ฉันมีความสุขจังเลย เอาใช่อร่อยเกินต้าน หยุดไม่ได้แล้ว เอ๊ะโจลี่เราเป็นเพื่อนกันนะจำได้ไหม น่าจะแบ่งให้ฉันสักชิ้นสิ ก็ได้ไม่เหรอ ฉันรู้แล้วว่าจะทำยังไงให้จูลี่ออกมาจากฝันได้ สวัสดี โอ้ไม่นะฉันเห็นว่าเธอชอบโดนัทสุดๆนี่นะ โอ้ไม่นะฝันร้ายสุดๆเลย ไม่เอานะอย่ากัดกันสิแค่อย่างนิดเดียวเองแต่ว่ามันเข้ากับเธอดีนะ ก็ได้รีบกินแล้วเข้า แน่นอนอยู่แล้วฉันจะกินเดี๋ยวนี้เลย มาดูกัน กลิ่นหอมมากแล้วรสชาติ โอ้ว้าวหางที่ทำมาจากช็อกโกแลต โอ้ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นโอ้โหฉันกลายเป็นนางเงือก ในที่สุด โอ้โหฉันมีโค้กแถมไม่มีน้ำตาลด้วยฉันกำลังไดเอทอยู่พอดีเลย และฉันได้น้ำอัดลมรสจุ๊บจุ๊บ มันเป็นน้ำอัดลมที่อร่อยมากงั้นฉันเริ่มก่อนนะ งั้นมาแก้ปัญหากันก็ได้งั้นมาเป่ายิงฉุบกัน ฉันชนะ ใช่มาสนุกกันเลยดีกว่า ฉันมีวิธีดื่มน้ำอารมณ์แสนอร่อยที่เธอจะต้องทึ่งแน่นอน มาดูกันเห็นไหม โอ้โหนั่นแว่นตาจากหลอดงั้นเหรอ พระเจ้ามันดูเจ๋งมาก ใช่แล้วมันเจ๋งจริงๆแล้วก็อร่อยมากด้วย ทำไมต้องซับซ้อนด้วยล่ะโค้กของฉันก็อร่อยเหมือนกันโดยไม่ต้องใช้หลอดแปลกๆนั่น เอ๊ะทำไมมันไม่ไหลออกมาล่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยให้ตายไม่เข้าใจเหรอ เธอต้องบีบให้แรงกว่านั้นนะ แรงกว่านี้เหรอก็ได้ โอ้โห มันได้ผลต้องอย่างนี้สิ เธอเป็นอัจฉริยะจริงๆตอนนี้ก็มาลองกัน รสชาติมันเจ๋งสุดๆเอาล่ะงั้นกินให้อร่อยนะ ฉันได้ขวดนมวิเศษส่วนเธอได้จุกนมเหรอ ถามจริงเราดูเหมือนทารกหรือไง ฉันอาจจะโตแล้วแต่ฉันไม่ปฏิเสธจุกนมแบบนี้หรอกนะ มันดูน่ากินมาก แล้วก็อร่อยจริงๆ
Oh my god.
ไม่รู้หรอกนะของเธอเป็นยังไงแต่ฉันพร้อมนั่งดูทั้งวันเลย
Come on!
แล้วข้าวรีบลองก็ได้เป็นไงเป็นกันมาลองนมวิเศษกัน โอ้รสชาติก็ไม่แย่เลย โอ้เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย จูลี่ เธอกลายเป็นเด็กทารกไปแล้ว ได้ไงกัน อย่าร้องไห้นะได้โปรด ดูสิเรามีหมีด้วยนะ งั้นลูกแมวล่ะ หรือลูกเป็ดดี ไม่เหรอ ทำยังไงดีนะ โอ้จริงด้วยจุกนมไงดีจังที่ฉันมี งั้นก็ดูดให้อร่อยนะ เอาเลยเด็กน้อยจูลี่ โอ้เธอน่ารักจริงๆ ใช่แล้ว โอ้เธอกลับมาแล้ว จุกนมของเธออร่อยจริงๆด้วย